ตี 4:36ครับผม ไม่รู้จะทำอะไรครับ ตื่นมาเล่นเกมแม่งเลย ไม่ได้เรียกว่าตื่นดิ ยังไม่ได้นอนทุกคน ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ของ Grow a Garden นะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่กับฟาร์มของผมเองนะครับ คือฟาร์มนี้เนี่ยก็เล่นมาตั้งแต่เกมมันเปิดไม่นานนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากมายนะครับ ก็เล่นๆไปเท่านั้นเองนะ ตอนนี้เนี่ยก็มีสวนประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารื้อสวนทิ้งครับผม อยากให้ ID เทพ แต่ไม่มีเวลาเล่นเอง นี่เลยร้าน ToBu Shop บริการ boost ID และเติมเกมราคาถูก ให้บริการเกม Roblox มากกว่า 10 map ไม่ว่าจะเป็นการ AFK การแบก quest หรือปั้น ID ให้เทพโดยไม่ต้องเล่นเอง แล้วยังมีบริการเติม Robux และกด game pass ราคาถูก มีระบบติดตามคิวและแจ้งเตือนสถานะให้ และการันตีผลงานคุณภาพที่สำเร็จแล้วมากกว่า 2,500 คิวสำหรับใครที่ใช้บริการแล้วทางร้านยังมีระบบสะสมแต้มที่สามารถแลกส่วนลดหรือสิทธิพิเศษต่างๆ ได้อีกมากมาย ใครที่สนใจใช้บริการใช้โค้ด JojaCola201 จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 5%ด้วยนะครับ กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอนสวน เอ้ยไม่ใช่ถอนสวน ผมจะถอนต้น mango ทิ้ง แล้วก็ไอ้ต้นอะไรนะ dragon fruit ทิ้งแล้วทุกคน ไอ้พวกนี้เนี่ยก็เป็นระดับผลไม้กากๆแล้วอะเลยปลูกแล้วก็แบบรกด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาปลูกไอ้เมล็ดนี้แทน คือผมไปยืน AFK ซื้ออันนี้มา ก่อนที่จะหาเมล็ดเดี๋ยวเปิดกล่องสุ่มแป๊บหนึ่ง ดังไปหมดเนี่ยเดี๋ยวเสียงเข้าไมค์อีกกล่องหนึ่งครับผม กล่องสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ช่างมันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอหาเมล็ดที่ผมจะปลูกก่อนคือ ผมก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันนะทุกคน ไอ้พวกแบบว่า Blood Moon อะไรอย่างเงี้ย อีเวนต์ Blood Moon อะไรเงี้ยผมก็เข้าไปซื้อพวกเมล็ดของพวกมันมาด้วยนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ดูแล้วมันก็ปลูกง่ายทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยก็ปลูกมาเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยผมปลูกอย่างนี้ไปกระจุกหนึ่ง คือต้นไม้มันดีทุกคน มันสามารถแบบเก็บผลผลิตได้ง่ายด้วยนะ แล้วก็ผลมันเนี่ยเป็นระดับ mythic ด้วยนะทุกคน ก็ถือว่าดีเลย มาที่ต้นแรกก่อนเลยละกันครับผม ก็ต้นแรกนะครับ เป็นต้นของ beanstalk นะทุกคน ต้นนี้เลยนะ ไอ้ต้นถั่วต้นใหม่นะ ผมก็ได้มา1ต้นละ ปลูกไปแล้วเรียบร้อย อันนี้เนี่ยผมไปได้สต็อกมาอีก4ต้นนะทุกคน ก็เยอะใช้ได้เลย เป็นระดับใหม่ด้วยนะ แล้วก็ขายผลผลิตมันทีนึงเนี่ยโคตรแพงเลยทุกคน แพงมากนะต้นนี้ แล้วก็ต้นที่เหลือเนี่ยจะเป็นต้นพวกอีเวนต์ Blood Moon ละ ก็จะมีอะไรนะ Blood Banana ผมมี 11 อันนะ แล้วก็ มันมีอะไรอีกอันหนึ่งวะ ผมนึกไม่ออก น่าจะเป็น moon melon แล้วก็เดี๋ยวเอาสปริงเกอร์ของไอ้นั่นไปด้วย เอา basic ไปด้วยอะเอา basic ไปแล้วก็เอา godly ไปด้วย เฮ้ยแต่ก่อนที่เราจะเคลียร์สวนเนี่ยผมคิดว่านะ เราไปเก็บผลผลิตก่อนไหม มันต้องเก็บผลผลิตก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยเสียดายของทุกคน ไออีเวนต์นั้นผมก็ยังเล่นไม่จบเลยนะ เล่นไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ตัว raccoon เลย แบบเล่นจนเบื่อแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้วนะ โอเค เดี๋ยวขอไปใส่นี้ก่อนละกัน เงินเราเยอะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราขายเซตนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะได้หลายร้อยล้านนะ เพราะผม AFK ไว้นานมากเลย แล้วก็ไม่ได้เก็บผลผลิตด้วย ได้เท่าไหร่ ดูดิ100ถึงปะ65 ลูน่านะ โอเค ได้เม่นใหม่ไง ไอเม่นนี้คือแบบ <laughs> ได้โคตรเยอะเลยทุกคน เออว่ะ พูดมาตั้งนาน คือผมไม่ได้เปิดไฟทุกคน ขี้เกียจเปิดไฟนะ แสบตา หรือจะเปิดดี เปิดดีไหม เปิดแล้วก็พอดูได้นะทุกคน เอาแบบว่าดูซีกหนึ่งมืดซีกหนึ่งสว่างแล้วกัน กระเป๋าเต็มอีกแล้วโอ้ยส่งก่อน เก็บไปได้นิดเดียวนะทุกคน ไม่ได้เยอะ แมปได้เท่าไหร่ สัก20อ๋อ20ได้อยู่ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็จะไป sell ให้หมดเลย อ่ะ sell ไป sell ใหม่แบตเตอรี่ ปึ๊บ อู้ ได้150ล้านว่ะ เยอะเหมือนกัน รอบนี้มาเลย ผมว่าน่าจะได้ประมาณ100ทุกคน100แต้ม เก็บไปเยอะ ปึ๊บ เท่าไหร่ อู้187โห คือแบบไข่นี่คือแบบผมฟักไปเยอะมากทุกคน ไข่อ่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ไง พูดถึงไข่ละ เดี๋ยวผมขอเอาไข่ไปอันนี้ก่อนไปปลดล็อกก่อนทุกคน ผมสายฟรีนะ สายฟรี เราเล่นได้แน่นอนทุกคน แต่ว่าอาจจะช้ากว่าคนอื่น อันนี้ผมแลกไปแล้วนะ อันนี้ก็โอเค ใส่ไปเลย เอากีวีใส่ไป ทีนี้เนี่ยผมก็จะฟักไข่ได้ทีละ5ฟองละ มาส่งรอบสุดท้ายของวันนี้ โอ้โห ได้130เลยทุกคน เสียดายวะ <laughs> เสียดายแต้มมันเกินมาเยอะเลยอะ เดี๋ยว reset ก่อนครับผม500ล้าน ผมเล่นไปเรื่อยๆนะ จนกว่าผมจะได้ raccoon นะ ผมคิดว่าน่าจะเคลียร์หมดละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามา ขุดทิ้งเลยดีกว่านะ ลาก่อนต้น dragon fruit ทั้งหลาย เราจะไม่เอานายไว้แล้ว ไปเลย หุ้ย ระดับ mythic เลยเนี่ย ไม่เป็นไร ผมจะเหลือไว้ไม่เยอะมากนะครับ เหลือไว้แค่แบบต้น2ต้นพอไอ้พวกต้นเนี้ย เพราะว่ามันเยอะละ แล้วไปปลูกต้นใหม่ๆมั่งดีกว่า เดี๋ยวผมจะเหลือต้นนู้นไว้ เพราะว่าต้นนู้นเนี่ยมันเป็นต้นที่สูงที่สุดนะ อันนี้ต้นอะไรวะ อุ้ยนี่ต้นแพง นี่ต้นแพง <laughs> เกือบตัดทิ้งแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มลงเมล็ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาองุ่นมาก่อน องุ่นกับพริกเนี่ยเป็นระดับ DY นะ ผมขอดูก่อนว่าผมมีเมล็ดเยอะหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าจะมี pepper อยู่ ผมเห็นอยู่ มีองุ่น มีองุ่น8ต้นครับผม เดี๋ยวผมจะลงเป็นต้นถั่วก่อน ต้นถั่วก็ตรงนี้เลย ปึ๊บ 1ต้น 2ต้น ไอ้กีวีไปไกลก่อน 3ต้น อ่ะฮะ อ่ะ 4ต้นลงไปแล้วเรียบร้อย เอา pepper ลงตรงนี้ ข้างๆกันเลย อือฮึโอเค แล้วก็จะมีองุ่นครับผมองุ่นนี่ก็ลงข้างๆกันเลยนะ3 4 5 6 7 8เรียบร้อย8อันแล้วก็จะมีอะไรอีกอะนี่ตัวนี้นี่ โอเคมีอยู่4อันใส่ก่อนโอเคเรียบร้อยใส่หมดแล้วทุกคนแล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกไอ้บัตรบานาน่าเนาะงานเข้าแล้วทุกคน <laughs> ปลูกไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ต้นนั้นมันเริ่มจะโตกันแล้วแล้วมันแบบมันใช้พื้นที่นะมันคือแล้วเหรอ เอ้าเดี๋ยวไปซื้อไอ้ร้านค้านี้ก่อนร้านค้าลึกลับ โอ้โห กล่องไม่รีทุกคนแต่มี night seed แล้วก็มีบัตร banana อีก2อัน เฮ้ยอันนี้เอา แล้วก็มีนกฮูกไม่มาทุกคนมีแต่กีวีซึ่งเราจะไม่ซื้อแล้วกีวีผมมีเยอะมากนะทุกคนทีนี้เนี่ยก็รอมันโตเนาะซึ่งเราจะไม่รอนานครับผมมีบัวอยู่90อัน เราจะลดไปเลยแล้วกันเนาะไปลดตรงนู้นดีกว่าไอ้ต้นถั่วยักษ์ต้นถั่วยักษ์เราอุ้ยผมว่าผมได้ต้นถั่วยักษ์1ต้น 5% อุ้ยต้นนี้สูงแน่เลยวะอุ้ย มันตรงนี้ดิวะคือต้นนี้มันก็ใหญ่ทุกคนมันเหมือนจะใหญ่นะแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มันเตี้ยแค่เนี้ยดูดิ <laughs> สูงแค่เนี้ยดูของคนอื่นดิสูงแบบ สูงมากๆอ่ะของผมมันไม่สูงอ่ะ โอเคเราจะมาลดต้นถั่วต้นสุดท้ายครับต้นนี้ก็ไม่โตสักที ซึ่งผมคิดว่าอนาคตเนี่ยไอ้ต้นบัตรบานาน่าเนี่ยทุกคนมันต้องถอนทิ้งแน่นอนนะดูดิ ระดับ mythic ไม่ใช่ระดับดีวายนะซึ่งต้นอื่นเนี่ยมันจะเป็นระดับแบบเนี่ยดีวาย อันนี้อ๋ออันนี้เป็นบัตรบานาน่าเหมือนกัน <laughs> เอาอันนี้มันมาจากไหนวะเนี่ย เอาทิ้งไปไม่เอาแล้วครับผม อันนี้ก็เอ้ยอันนี้เก็บไว้เพราะว่ามันเป็นต้นสูงต้นใหญ่องุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบดีวายนะแล้วก็จะมีพริกด้วยพริกก็เป็นดีวายเหมือนกันซึ่งก็นั่นแหละครับเก็บไว้ มาเหลือโซนฝั่งนี้ครับผมที่ ผมยังไม่ได้เก็บนะครับเดี๋ยวมาเก็บฝั่งนี้ด้วยแต่ก่อนที่จะเก็บ ผมมีไข่อยู่ลืมมาละไปขายสัตว์เลี้ยงมาซึ่ง จะได้ไหมเนี่ย กบเขียว เอากบฟ้ามาด้วยเลยมาไหนกันไหนละนั่นไงว่าแล้ว แม่งเอากบฟ้ามาจริงแม่งเอ้ยจะ100 ฟองละยังไม่ได้เขาเลยโอ้โหแล้วแลกคูณแม่งแล้วเปอร์เซ็นต์มันก็ออกโคตรยากเลยเราสามารถฟักได้5ฟองเดี๋ยวจะเลี้ยงไว้ตรงนี้เลย อ่ะ กีวีลูกรักช่วยกันทำงานแล้วลูกพ่อไข่รอบนี้อาจจะเยอะนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเรามี pack seed นะครับทุกคน pack seed เนี่ยเรายังสามารถเอาไปลุ้นไอตัว Moon Blossom ได้นะเรามี Night Seed Pack อยู่26ซองทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกันครับผมว่าผมจะได้หรือเปล่านะ อันสุดท้ายครับ โอ้โห แต่ละอย่างของวันนี้นะ <laughs> ก็ เกลือหมดเลย ไอตัว raccoon นี่ 1% นะครับก็เข้าใจว่ามันออกยากแต่ว่าไอ้ Moon Blossom เนี่ยมัน 2.5% ซึ่งมันไม่ได้น้อยนะทุกคน มันเยอะนะ แต่มันก็ไม่ออกให้ผมไง อันนี้ติด 3 สถานะนะครับทุกคน ก็มี frozen มีช็อค มีนั้นด้วยนะ แล้วก็ลองถามราคาดีว่า มันขายได้เท่าไหร่วะลุง อุ้ย 8 ล้าน ก็ไม่ได้แพงเปล่าวะ 8 ล้านไม่ได้แพงนะ เฮ้ย แต่ผมว่าอันนี้น่าจะแพง นะลองถามดิ ติด Moonlit ด้วย 10 ล้านขึ้นไป เฮ้ย 8 ล้านได้งอ 8 ล้านได้ไงวะ อันนี้ติดช็อคนะครับ ลองถาม แต่ว่าเป็นฝักเล็กนะ โหนี่ได้4 ล้าน คือแบบว่ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นเปล่าวะทุกคน เนี่ยมัน 5 ล้านเองอะ เดี๋ยวผมจะขายทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ คือเก็บไปก็ไม่รู้จะไว้ทำอะไรนะ ขายไปเลย ได้มา 100 ล้านครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ คงไม่มีอะไรละ มาเล่นเกมแก้เบื่อแก้เซ็งเฉยๆนะ ใครที่ยังไม่ติดตามผมเนี่ยฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะทุกคน คืนนี้ไปนอนก่อนครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.